สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ งานเข้าแม่ค้าโดนเรียกเก็บภาษีย้อนหลัง งานเข้าแม่ค้าโดนเรื่องเก็บภาษีย้อนหลัง ร้านค้าร่วมคนละครึ่ง 12 กุมภาพันธ์ 65 นายพรชัย ธีระเวช ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ชี้แจงประเด็นตามที่มีกระแสข่าว ผู้ประกอบการร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ถูกเรียกเก็บภาษีย้อนหลังว่า เหตุการณ์ดังกล่าวเป็นกรณีที่ผู้ประกอบการร้านค้าที่จังหวัดขอนแก่นรายหนึ่ง รับทราบข่าวการประชาสัมพันธ์ของกรมสรรพากรเกี่ยวกับการยื่นเสียภาษี และสามารถขอคำแนะนำได้จากสรรพากรทั่วประเทศ จึงได้เข้าปรึกษาและขอคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่สรรพากรพื้นที่พร้อมเอกสารหลักฐาน เพื่อประสงค์ชำระภาษีให้ถูกต้อง หลังจากที่เจ้าหน้าที่กรมสรรพากรตรวจสอบจากหลักฐานการยื่นของผู้ประกอบการแล้วพบว่า รายได้ของผู้ประกอบการดังกล่าวเกิน 1.8 ล้านบาทต่อปี เจ้าหน้าที่จึงได้ให้คำแนะนำว่า เมื่อมีรายได้เกิน 1.8 ล้านบาทต่อปี ต้องมีหน้าที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม และเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม และเจ้าหน้าที่ได้คำนวณภาษีเงินได้ และภาษีมูลค่าเพิ่ม พร้อมทั้งให้คำแนะนำว่า เบี้ยปรับภาษีมูลค่าเพิ่ม สามารถยื่นคำร้องของดเบี้ยปรับได้ ซึ่งผู้ประกอบการรายดังกล่าว ก็ได้ยื่นชำระภาษี พร้อมทั้งได้รับการพิจารณางดเบี้ยปรับ ทำให้มีการชำระภาษีลดลงกว่าที่ปรากฏในข่าวเรียบร้อยแล้ว โฆษกกระทรวงการคลังกล่าวย้ำว่า สำหรับการปฏิบัติตามกฎหมาย ผู้ประกอบการกิจการที่เป็นบุคคลธรรมดา ประกอบกิจการแล้วมีรายได้ หากในปี 2564 มีรายได้ถึงเกณฑ์ที่กำหนด ก็มีหน้าที่ต้องนำรายได้มายื่นแบบแสดงรายการเพื่อเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภายในวันที่ 31 มีนาคม 2565 การเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เป็นการประเมินตนเองของผู้ประกอบการ โดยมีหน้าที่นำรายได้จากการประกอบการกิจการยื่นเสียภาษีตามข้อเท็จจริง ส่วนพยานหลักฐานที่จะพิสูจน์การมีรายได้ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงของการประกอบกิจการ ทั้งนี้ผู้ประกอบการสามารถนำเอกสารหลักฐานต้นทุนในการประกอบกิจการมาหักค่าใช้จ่ายจากยอดขายเพื่อคำนวณภาษีเงินได้ที่จะต้องชำระ หรือหากไม่มีการเก็บเอกสารหลักฐานต้นทุน สามารถเลือกหักค่าใช้จ่ายเป็นการเหมาตามที่กฎหมายกำหนดได้ ซึ่งในบางกรณีก็จะไม่มีภาษีที่ต้องชำระแต่อย่างใด โฆษกกระทรวงการคลังกล่าวเพิ่มเติมว่า สำหรับฐานข้อมูลโครงการคนละครึ่ง ไม่ได้มีการเชื่อมต่อกับระบบกรมสรรพากรเพื่อตรวจสอบรายได้แต่อย่างใด ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ